สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเดียนะคะ วันนี้ครูเดียก็มีกิจกรรมศิลปะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ข้างหลังครูเดียนี่คือที่ไหน ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ ทุ่งกังหันลมนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า เจ้ากังหันลมเนี่ย นอกจากจะพัดหมุนได้แล้ว ยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ เมื่อเวลาที่ลมพัดกระทบกังหันแล้ว กังหันลมจะทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ซึ่งไฟฟ้านั้นก็คือพลังงานที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การประดิษฐ์กังหันลมจากกระดาษกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ 1. กาวสองหน้า 2. เข็มหมุด 3. กรรไกร 4. หลอด 5. กระดาษสีหรือกระดาษ A4 ตัดขนาด 15 คูณ 15 เซนติเมตรค่ะ และ 6. กระดาษสีตัดรูปวงกลมค่ะ วิธีการทำ ตัดกระดาษขนาด 15 คูณ 15 เซนติเมตร ในขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ตอนที่ 1 นะคะเด็กๆ พับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม 2 ครั้งค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 2 คลี่กระดาษออก จากนั้นตัดตามรอยพับทั้ง 4 มุม โดยตัดไม่ขาดค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เด็กๆระมัดระวังในการใช้กรรไกรนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้ว ใช้กาวสองหน้าติดไว้ตรงกลางกระดาษค่ะ จากนั้นจับมุมกระดาษด้านซ้ายขึ้นมาติดตรงกลางค่ะ ทั้ง 4 มุมเลยนะคะ ถ้าไม่พอสามารถนำกาวมาติดเพิ่มได้ค่ะเด็กๆ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเด็กๆ เมื่อตัดเสร็จแล้วใช้กระดาษรูปวงกลมมาติดไว้ตรงกลางค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเด็กๆ จากนั้นใช้เข็มหมุดเจาะลงไปตรงกลางของกังหันค่ะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองทำนะคะ เมื่อเจาะเสร็จแล้ว ให้นำเข็มหมุดไปเจาะที่หลอดให้ผู้ปกครองช่วยนะคะเด็กๆ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะเด็กๆ ให้ผู้ปกครองช่วยงอเข็มหมุด แล้วใช้เทปกาวติดด้านหลังของเข็มหมุดให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้กังหันลมจากกระดาษแล้วค่ะ นำไปเล่นกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์กังหันลมจากกระดาษนะคะ และการบ้านในเล่มพัฒนาภาษาอังกฤษหน้าที่ 19 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานของตนเอง ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเดียก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ